วันนี้เวลา 8:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมราชมงคลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ประจำปีการศึกษา 2562 เป็นวันที่ 2 โอกาสนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งได้รับการพิจารณาจากสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจำนวน 6 คน จากนั้นพระราชทานปริญญามหาบัณฑิตและบัณฑิตทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีรวมทั้งสิ้น 3,345 ราย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่มีความเชี่ยวชาญด้านการส่งเสริมวิชาชีพและเทคโนโลยี มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอกจำนวน 9 คณะ 1 วิทยาลัย เพื่อให้นักศึกษามีประสบการณ์ในการทำงานนำความรู้ไปใช้ได้อย่างเหมาะสมซึ่งปัจจุบันเป็นช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แต่บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาไปมีอัตราการจ้างงานถึง83%ส่วนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเป็นมหาวิทยาลัยที่มุ่งมั่นจัดการศึกษาวิจัยวิชาการผลิตกำลังคนทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่มีคุณภาพตอบสนองอุตสาหกรรมเป้าหมายของการพัฒนาประเทศ ซึ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มหาวิทยาลัยมุ่งเน้นพัฒนาด้านการศึกษาด้วยระบบการบริหารจัดการในด้านต่างๆให้ทันสมัยคล่องตัวเอื้อต่อการปรับเปลี่ยนภารกิจและพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงจนได้รับรางวัลเชิดชูบุคคลองค์กรและสถาบันการศึกษาที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่นประจำปี 2564 จากคณะทำงานประสานงานการพัฒนาบุคลากรในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่า บัณฑิตทั้งหลายเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วย่อมปรารถนาที่จะได้รับความสำเร็จในอาชีพการงานเช่นเดียวกันแต่การประกอบกิจการงานให้ประสบความสำเร็จนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกำหนดเป้าหมายในการทำงานให้เหมาะสมคือจะต้องพอเหมาะพอดีกับศักยภาพและพื้นฐานปัจจัยที่แต่ละคนมีอยู่ ทั้งนี้เพราะเป้าหมายที่สูงเกินไปอาจทำให้บังเกิดความเหนื่อยหน่ายท้อแท้จนล้มเลิกเสียกลางคัน ส่วนเป้าหมายที่ต่ำเกินไปก็ไม่ก้าวหน้าและไม่เป็นประโยชน์ทุกคนจึงต้องสำรวจตัวเองอย่างถี่ถ้วนให้ทราบชัดถึงความรู้ความถนัดและความสามารถทุกด้านของตนแล้วกำหนดเป้าหมายในการทำงานให้พอเหมาะพอดี เมื่อมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็จะสามารถกำหนดวิธีการและขั้นตอนการปฏิบัติเพื่อให้บรรลุเป้าหมายได้ จึงขอให้บัณฑิตพิจารณาตั้งเป้าหมายของตนให้ถูกต้องแล้วลงมือปฏิบัติด้วยความอุตสาหะอดทนและความตั้งใจจริงจนบรรลุถึงความสำเร็จ